สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมบูวิศรุตนักข่าวมืออาชีพกลับมาพบกับคุณผู้ชมเป็นประจำทุกสัปดาห์ในรายการโหนทวิตที่หยิบทุกประเด็นร้อนช้อนทุกประเด็นเด็ดในข่าวความเคลื่อนไหวและแฮชแท็กที่ติดเทรนด์ฮอตฮิตใน Twitter กับชาวทวิตสัปดาห์ที่ผ่านมาจะมีเรื่องราวอะไรที่ฮอตฮิตที่คนเอามารีทวีตเอามาโพสต์กันใน Twitter ไปดูกันครับผม ข่าวแรกวันนี้ครับ #มิวศุภศิษฏ์ shipper shipper คืออะไร shipper shipper คือแฟนคลับคู่จิ้นเราเรียกกันว่า shipper #มิวกัฟใจสลายเมื่อมิวศุภศิษฏ์ระเบิดลงทวิตรัวๆทีเดียว 9 โพสต์ไล่แฟนคลับให้กลับไปพบจิตแพทย์แซะการศึกษาสำคัญมากๆฝากรัฐบาลพัฒนาระบบการศึกษาด้วยเอาไปกันใหญ่แค่เรื่องราวเรื่องเดียวไหลไปถึงเรื่องการพัฒนาระบบการศึกษาคุณมิวศุภศิษฏ์โด่งดังมาจากซีรีส์วายเรื่อง อะไรเนี่ยเรื่อง TharnType The Series เกลียดนักมาเป็นที่รักกันซะดีๆชื่อดีนะจุดเริ่มต้นของระเบิดลูกนี้นะฮะมันเกิดมาจากผู้ใช้ Twitter รายหนึ่งซึ่งเป็นแฟนคลับคู่จิ้นมิวกัฟทวิตข้อความเอาไว้นะฮะว่ามิวนี่แปลกคนนะทำให้เราคิดว่าน้องเป็นแฟนพอมาพูดก็เปลี่ยนว่ารู้สึกว่าไม่ใช่อยากให้เขารู้จังว่าเลิกทำแบบนี้ได้แล้วถ้าไม่แปลกคนแต่ว่าถ้าเขาไม่แปลกแฟนเขาก็คือยายน้องแต่ผมอ่านแล้วผมแปลกมากเลยมันคืออะไรวะเห็นมิวมีความสุขจังกับความรู้สึกคนอื่นคุณมิวก็มาระเบิดลงกับทวิตนี้นะฮะกับโพสต์นี้บอกว่าทำให้คิดยังไงครับบอกจนไม่รู้จะบอกยังไงแล้วไม่ได้คุยกับน้องมา2ปีแล้วได้มั้งครับคิดเองเออเองก็มาโทษผมตลอดขอโทษไว้ตรงนี้เลยนะครับที่เมื่อก่อน fan service แต่ตอนนี้เราเป็นพี่น้องกันมาโดยตลอดครับนี่ก็มาอีกงงกับมิวงงที่ทำไมเพิ่งออกมาเจอด่ามาตั้งกี่ปีคนรอบตัวมิวเจอด่ามากี่คนแล้วมิวก็มาโพสต์อีกคิดว่าทนแล้วให้เวลาช่วยปรับความคิดใครหลายๆคนครับเพราะทุกคนต่างความคิดสุดท้ายต่างความคิดจริงครับเลยต้องพูดในมุมของผมบ้างตอนแรกคิดว่าจะพิมพ์555ให้ดู soft ลงแต่คิดว่าไม่ช่วยแล้ว Please try to search what is collaborative อะไรวะเนี่ย ไปอ่านดูแล้วกันฮะพิมพ์ว่าอย่างงี้ฮะ อ่ะขอทวิตสรุปนะคะเหมือนจะมีคนตีความทวิตคุณมิวผิดไปไกลและเยอะมากๆ quote ทวิตคุณมิวเกิดจากที่มีแฟนคลับจิ้นจนเกินจริงและแยกแยะไม่ได้ตามภาพค่ะเนื่องจากต้นทวิตลบไปแล้วมีแฟนคลับน่ารักเยอะมากๆที่สนับสนุนคุณมิวและคุณมิวเองก็ไม่ได้มีการว่าหากจะจิ้นกันอ่ะก็ขอจบข่าวของคุณมิวกัฟไว้ประมาณนี้นะครับผมกับแฮชแท็กมิวศุภศิษฏ์นะจ๊ะ ข่าวต่อมาครับอันนี้ต้องให้นักสืบโคนันอย่างเราเนี่ยออกทำการหาปฏิติประต่อเรื่องราวว่ามันคืออะไรกับแฮชแท็กน้องต่อเรียกได้ว่ากำลังเป็นประเด็นร้อนที่ใครหลายคนรวมถึงตัวผมเองก็กำลังจับตามองอยู่นะฮะกับแฮชแท็กน้องต่อกับการหายตัวไปของน้องต่อเด็กน้อยวัย8เดือนที่เดินหายออกไปจากบ้านด้วยขาตัวเอง ได้ยังไงไม่ได้นะฮะน้องยัง8 เดือนแสดงว่าเดินไม่ได้เดินไม่ได้เนี่ยแสดงว่าต้องมีคนอุ้มไปแล้วจะเป็นใครเราไปสืบค้นกันครับข้อ1นะฮะน้องต่อเด็ก8 เดือนหายตัวไปจากบ้านของแม่นิ่มกับพ่อพุธแม่นิ่มอายุ17 ปีพ่อพุธอายุ19 ปียังไม่บรรลุนิติภาวะทั้งคู่คือพ่อแม่น้องต่ออยู่กินฉันผัวเมียเมื่อปี2563แจ้งความและให้ข้อมูลวกวนจนทำให้ทุกคนสงสัยลุงแจ้ ลุงแจ้เป็นใครลุงแจ้เป็นเพื่อนสนิทของคุณตาของน้องต่ออ่ะลำดับนี้นะคุณผู้ชมจะงงนะฮะแม่ชื่อนิ่มพ่อชื่อพุทธลูกชื่อน้องต่อที่หายไปลุงแจ้เนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของพ่อของแม่นิ่มลุงแจ้สารภาพว่าเคยมีอะไรกับนิ่ม 2-3 ครั้งแต่ป้องกันตลอดข้อ3นะฮะตำรวจเจอหมอนเปื้อนเลือดสันนิษฐานว่าเป็นเลือดของน้องต่อนะฮะแม่นิ่มกับพ่อพุธบอกว่าน้องต่อปากแตกต่อมาก็บอกว่าน้องต่อฟันพึ่งขึ้นกัดปากตัวเองเลือดเลยไหลไปติดหมอนตำรวจก็เลยสงสัยก็เลยเก็บหลักฐานข้อ4ตำรวจตรวจ DNA คราบเลือดบนหมอนของคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดแม่นิ่มพ่อพุธคุณตาของน้องต่อและก็ลุงแจ้ข้อ5ปรากฏว่า DNA ออกมาน้องต่อกับลุงแจ้มีผล DNA ที่ตรงกันเป็นพ่อลูกกันแท้ๆ งงเลยนะฮะเริ่มจากจะหาเด็กหายไปเจอเรื่องราวที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนกว่านั้นอีกนะฮะลูกไม่ใช่ลูกของคุณพ่อไม่ใช่ลูกของพ่อพุธแต่เป็นลูกของลุงแจ้ปัจจุบันทั้งนิ่มและพุธยังไม่ปักใจเชื่อผลตรวจเชื่อว่าพุธคือพ่อจริงๆขอโฟกัสที่การตามหาเด็กก่อนหลังจากนั้น DNA ค่อยตรวจกันอีกรอบหนึ่งคอมเมนต์เริ่มมาฮะพ่อแม่รู้ว่าลูกหายไปไหนสองผัวเมียนี้รู้แน่นอนนะฮะน้องต่อไม่ใช่ลูกของพุธนะฮะตอนแรกตำรวจจะตรวจ DNA แต่มีมูลนิธิมาปกป้องแม่อ้างสิทธิเยาวชนตำรวจพื้นที่ทำงานยากมากสืบขุดไปแม่มีผัวเยอะมากมีผัวตั้งแต่อายุ11บิ๊กโจ๊กถึงขั้นลงพื้นที่คดีเลยเริ่มคืบหน้าตลอดหลายวันแม่ไม่สลดนะฮะยังไถจอร่าเริงผิดวิสัยมนุษย์แม่ผู้ลูกหายพี่หนุ่มเลยไปออกรายการพี่หนุ่มเรียบร้อยโหนกระแสพี่หนุ่มตะล่อมบอกว่าถ้าแม่หาลูกกลับมาจะให้เงินก้อนใหญ่ดูแลลูกอีแม่ถามว่าจะให้จริงๆนะแต่สุดท้ายก็ยังไม่หลุดนะสภาพบ้านคนนอกไม่รู้แน่นอนว่ามีเด็กดังนั้นเป็นคนในที่รู้ว่าเด็กหายขอนอกประเด็นแป๊บไอ้ลุงแจ้เนี่ยควรโดนคดีด้วยเพราะพรากผู้เยาว์เพราะตอนนิ่มท้องเนี่ยน่าจะ15ยังขาดวุฒิภาวะเด็กมากอะมึงสมยอมหรือไม่ก็มันก็พรากผู้เยาว์อยู่ดีโอ้ช่วงนี้เรื่องพรากผู้เยาว์นี่เยอะนะครับผมก็ต้องมาตามหาความจริงกันแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องต่อด้วยนะครับขอให้เจอน้องต่อโดยเร็ววันจากกำลังใจจากพี่ๆชาวโหนทวิตครับผม อีกหนึ่งข่าวครับ #ดร.พงษ์สกินแคร์นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักสกินแคร์แบรนด์คนไทยที่ไม่แพ้ชาติใดในโลกอย่างดร.ป๋องไม่ใช่ดร.ป้องไม่ใช่ดร.พงษ์ไม่ใช่ถูกแล้วนะฮะไม่ว่าจะออกผลิตภัณฑ์ใดมาก็แบรนด์มักจะรับกระแสการตอบรับอย่างยอดเยี่ยมหลายๆคนก็คงจะคุ้นชินเนื่องจากแบรนด์นี้ได้ครอบครองพื้นที่สื่อทุกแขนงพอๆกับกองสลากพลัสไม่ว่าจะเป็นการโปรโมท Product ใหม่ๆ ผ่านเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง Beauty Blogger หรือแม้แต่ป้ายบิลบอร์ดบนท้องถนนพอๆกับกองสลากพลัสบนทางด่วนมอเตอร์เวย์เรียกได้ว่าทุกพื้นที่นับจากนี้มีแต่ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ พงแต่แล้วก็เกิดกระแสดราม่าขึ้นมานะฮะ เรื่องราวเป็นอย่างนี้ฮะ มันจะมีโพสต์ที่เขาโปรโมทในการ pre-order สินค้าของดรพงษ์เนี่ย รูปหนึ่งเป็นสำหรับโพสต์ pre-order เนี่ย ใส่ส่วนผสมเรตินอลเนี่ย 1%อีกโพสต์หนึ่ง product เดียวกัน แต่ส่วนผสมของเรตินอลเนี่ย 0.04% ก็เลยเกิดดราม่าขึ้นมาว่ามันจะยังไง สิ่งที่เราโฟกัสจากโพสต์นี้มีทั้งหมด 3 เรื่องนะฮะ 1. ความน่าเชื่อถือของแบรนด์ในการบอกเปอร์เซ็นต์เป็นจริงแค่ไหน หรือทีมกราฟิกอยากใส่อะไรก็ได้ 2. หากเป็นความผิดของกราฟิกสำหรับตัวนี้ และตัวอื่นล่ะ ใส่ตามเปอร์เซ็นต์จริง หรือเปอร์เซ็นต์ที่กราฟิกเข้าใจอันนี้ก็ต้องมา clear cut กันนะครับ 3. การแสดงความรับผิดชอบต่อผู้บริโภคว่าจริงใจแค่ไหน จากนั้นมีผู้เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมเจ้าของทวิตก็ตอบไปนะครับว่าเขาเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์ของสารสำคัญ ลดเกิน 20% ตามหลักแล้วต้องจดอย.ใหม่ด้วยนะครับผมไอ้เต้าหนูไม่ได้โง่อะไรวะเนี่ยไอ้เต้าหนูไม่ได้โง่เขาเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์ของสารสำคัญที่เอามาเคลมในสินค้าก็คุยกันไป ก็สรุปว่าทางแบรนด์ก็ออกมาแล้วเป็นความผิดพลาดของทางกราฟิกที่ทำ artwork แล้วใส่ข้อมูลผิดทั้งนี้แบรนด์ขอน้อมรับความผิดพลาดหากลูกค้าต้องการคืนสินค้ายินดีคืนเงินให้ผู้ใช้ทวิตท่านหนึ่งจึงได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับดราม่าในประเด็นดังกล่าวในฐานะผู้เชี่ยวชาญการใช้สกินแคร์ว่า 1. ดีใจที่ทางแบรนด์ได้ออกมาตอบสนองต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างตรงไปตรงมาและแสดงความรับผิดชอบสำหรับผมมีความคิดเห็นว่ามันจะดีขึ้นมาอีกหากเป็นการออก statement ทางการบน Twitter ด้วยเพราะช่องทางนี้คือแพลตฟอร์มต้นเรื่องและมีชาวเน็ตเกือบ 200,000 คนเห็นดราม่านี้ผ่านตา อีกเรื่องนึงก็คืออย่างแรกต้องยอมรับว่าเป็นความผิดพลาดของทางแบรนด์จริงๆแล้วปล่อยรูปที่มีข้อมูลผิดพลาดออกมาทำให้ชาวเน็ตที่เห็นความผิดปกตินี้ตีความเป็นต่างๆนานาจนเกิดความเสียหายใน branding ความน่าเชื่อถือและสุดท้ายก็ยอดขายก็อาจจะลดลงก็สำหรับเรื่องนี้ก็ให้ทางผลิตภัณฑ์ออกมาเคลียร์ก็เคลียร์แล้วขอโทษขอโพยกันไปแล้วใครไม่พอใจก็เอาไปคืนเงินนะครับเขาก็รับคืนนะฮะสำหรับแฮชแท็กดร.พงษ์ เฮ้ยหมดแรงอันนี้หมดแรงไปใหญ่มันเป็นเรื่องที่น่าหดหู่อยู่บนความเสียวซ่านไม่น่าเชื่อว่าความเสียวซ่านจะทำให้เราหดหู่ได้ขนาดนี้กับแฮชแท็ก อะไรอ่ะอ๋อไม่มีแฮชแท็กแต่เป็นข่าวบนทวิตใน week ที่สัปดาห์ที่ผ่านมาอันตรายมากจริงๆที่จีนคนสองคนนี้มีอะไรกันบนสะพานแล้วฝ่ายหญิงเกิดพลาดลื่นตกสะพานเสียชีวิตมีพยานเห็นว่าฝ่ายชายเผยเหตุการณ์แทนที่จะตะโกนขอความช่วยเหลือกับรีบใส่เสื้อผ้าแล้ววิ่งหนีไปทันทีครับ มีความสุขความเสียวก็มีอยู่ด้วยกันกลายเป็นฉากรักสยองขวัญได้ยังไงคอมเมนต์ดังนี้ฮะมีสติสมประกอบกันหรือเปล่าในขณะนั้นโดยเฉพาะผู้หญิงเพราะทุกคนก็รู้ว่ามีกล้องวงจรปิดทุกที่ต่อให้เป็นอุบัติเหตุก็น่าจะช่วยเหลือแต่วิ่งออกไปแบบนี้มีเจตนาก็เปลี่ยนตามถ้าเราจะมองว่าผู้ชายเจตนาไม่ดีแน่นอนใจร้ายเกินมองในแง่ดีไม่ได้เลยมันมองไม่ดีไม่ได้ตั้งแต่พาไปเอากันบนสะพานแล้วนะฮะ คิดอะไรอีกหนึ่งคอมเมนต์มาโหยตุยตอนยังไม่เสร็จแถมยังขิดแบบไม่ใส่เสื้อด้วยน่าสงสารเดี๋ยวแกมานัดอะไรตรงนี้ใต้สะพานก็ได้มึงเอาดีๆมันก็ feel ได้เหมือนกันนะกลางสะพานก็ได้หวังว่าผีจะไม่มี translate นะอีดอกเดี๋ยวหาว่ากูไปสอนนางอีกโดนทัวร์ผีไหมกูไม่หรอกงงไปใหญ่ อ่ะก็ทางโหนทวิตเราก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้สูญเสียและก็ผู้เสียชีวิตด้วยนะครับกับเหตุการณ์นี้นะครับ อีกหนึ่งข่าวฮอตฮิตฮะยังฮิตกันต่อเนื่องสำหรับเพลงทรงยังแบดแซดยังบ่อย ของวง Paper Planes นะครับที่กลายมาเป็นเพลงดังของวัยรุ่นฟันน้ำนมจน2หนุ่ม Paper Planes กลายเป็นหัวหน้าแก๊งของเด็กๆมาแล้วนะฮะมารับงานโชว์ตอนกลางวันให้เด็กๆได้ไปจอยกันเพียบเลยนะฮะล่าสุด 17 กุมภาพันธ์หัวหน้าแก๊งก็สร้างตำนานบทใหม่โดยผู้ใช้งาน TikTok ท่านหนึ่งนะฮะเป็นผู้ดูแลวง Paper Planes ได้ออกมาเผยคลิปโมเมนต์ขณะที่วงกำลังแสดงโชว์ณร้านอาหารแห่งหนึ่งมีเด็กๆมาเกาะหน้าขอบเวทีเชียร์กันอย่างเมามันและมีคนโยกหัวกันสุดเหวี่ยงทรงยังแบดแซดยังบ่อย ส่วนบนเวทีก็พีคไม่ต่างกันเมื่อหนุ่มไฮนักร้องนำได้อุ้มแฟนคลับรายหนึ่งขึ้นไปด้วยมือหนึ่งก็อุ้มอีกมือหนึ่งก็ร้องท่ามกลางสายตาเอ็นดูของผู้ปกครองแม้จะดูทุลักทุเลแต่หัวหน้าแก๊งก็ไม่หวั่นโชว์ได้เต็มที่เหมือนเดิมจนถูกใจวัยรุ่นฟันน้ำนมสุดๆงานนี้เล่นเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กันเอ็นดูกันเป็นแถวและแซวว่าเพลงก็ต้องร้องแฟนคลับก็ต้องเลี้ยง FC ง่วงนอนพี่เลยกล่อมซะเลยมาถึงจุดนี้แล้วตอนนี้มีลูกสาวลูกชายเต็มมือแล้วโอ้ยเอ็นดูพี่กาดยืนยิ้มน่ารักปรากฏการณ์แห่งวงร็อกไม่ต้องห่วงเรื่องตีกันในร้านห่วงเรื่องเด็กๆง่วงนอนอย่างเดียว ขอบคุณทุกการติดตามชมรายการโหนทวิตของเราครับกับผมบู๊วิศรุตนักข่าวมืออาชีพเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ ทรงอย่างแบดแซดยังบ่อย